มันต้องมาแงมแงมบ่มีหมา
อ่อนพออ่อนพอ อ่อนพอครับมีความอ้อนพ่อครับ
อร่อยไหม
มีความอ้อนพ่อครับ
อร่อยไหมมือ
อร่อยครับอร่อยครับพ่อ
กินมือไปกินข้าวไปลูกไป
ทีนี้ไม่กินข้าวเลยวันนี้ลูก
กินมือไปกินข้าวไปลูก
ทำไมไม่กินข้าวครับมองแม่มา ทำไมไม่กินข้าวครับ ทำไมครับ <laughs> กินหูพ่อทำไมไม่กินข้าว เออ ทำไมคุณไม่กินข้าวครับแล้วคุณไปกินหูพ่อได้ไงครับ อืมผมไม่ผมไม่สบายแล้วลูก หน้าตา พ่อเช็ดตาไม่หน่อยดีไม่หล่อเลย อืมไม่หล่อเลย
เจ็บมือพ่อเจ็บมือ
แงบแงบ
แห้ง แรงไม่ได้พ่อเจ็บมือ ข้อมือพ่อบวม
แสบลายมือพอแสบ เสียงอะไรอะลูก
อย่าไปไล่เขานะสงสารเขานกมันตัวเล็ก
เสียงอะไรอะครับ เสียงอะไรอะครับ
หนูไปทำเขามันก็ตายมันก็ตุยเลย
อย่าไปทำเขานะ
ไปทำเขาแล้วก็ตุยเลย
เห็นนกว่าได้บักละ
มันก็ตุยเลย
บักละเป็นยังที่เห็นนกว่าได้บักละยังงับเขาเหรอบักละนึกว่าใกล้หน่อยเหรอ
หนูเป็นสัตว์นักล่า หนูเป็นเครื่องจักรสังหาร เครื่องจักรสังหารนักล่า
มันมัน อะไรจะเอาอะไรจะเอาอะไร จะเอาอะไรครับ
เดี๋ยวพ่อเสร็จแล้วพ่อจะมานอนดู
พี่ฉันจะเอาอะไร เบื้องขา โตใหญ่แล้วนอนอยู่มันกับ